ใจผลงานของเราไหม
ก็ก็พอใจครับ
อ่ามีอะไรต้องปรับปรุงไหมสำหรับเขี้ยวพยัคฆ์วันนี้
ก็สำหรับผมกับทีมงานก็ไม่น่ามีอะไรนะต้องปรับปรุง
อืมอืมอืม แล้วน้ำหนักที่เราชกได้ตอนนี้เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ถ้าโปรโมเตอร์เขาจะจัดเราขึ้นชกต่ำสุดเท่าไหร่
ก็ ร้อย ร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามสิบร้อยสามเอ็ดครับ
ครับยี่สิบเก้าถึงสามเอ็ดชกได้ อ่าพ่อนิดนึง โอ้โหทำไมวันนี้มามีหลายอย่างจริงๆเลย
ก็ก็ผมก็คุยเมื่อเช้านี้นะครับ น้องเขาเก่งน้องเขาสด
ครับ
น้องเขาได้เปรียบ ยกสองเขาเราเตะไปเขาแทงมาเนี่ยนึกว่าเสร็จแล้ว
อืมอืม
ทีนี้ว่ามันก็ต่อยไปใช้หัวมันไป
ครับ
มันก็เอาตัวรอดมาได้
เออ
ไปยกสามเห็นมันโยกโยกแล้วขวาโยกโยกแล้วขวาไอ้นั่นเขาต่อยมาถูกมากไม่ถูกมากถูกมากไม่ถูกมากเขาไปหลงหมัด
เออ ครับ
ถ้าเกิดเขาจับไปแล้วเห็นเขาสูงเขายกทีเดียวเราก็ล้มแล้วเตะไปอ่ะ
อืม อืมอืม
นี่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำ
ก็พอใจผลงานของลูกชายวันนี้
พอใจครับพอใจ
ครับ วันนี้ได้อัดฉีดจากใครเท่าไหร่บ้างเนี่ย
ก็น่าจะทั้งหมดก็หนึ่งแสนสี่หมื่นครับ
อ่า ไล่ให้พี่ฟังได้ไหมว่าจาก
ก็ ขอบคุณ
ก็
ใครบ้าง
พี่ๆนักข่าวมากนะครับขอบคุณครับ
ซอเอ
อ่าอ่า
ซอเอหนึ่งหนึ่งแสนครับ
ขอบคุณพี่ๆนักข่าว
ครับ
แล้วก็พี่หนึ่งจันทการก็สาม
มาก
อ่า
หมื่น
ครับ
แล้วก็พี่ชายมีนบุรีหมื่น
อ๋อ โอ้โห ก็แสนกว่าเลยนะ อ่า
ได้ได้ได้ยินเมื่อกี้คุณแม่บอกว่ามีคำพูดคำพูดหนึ่งก่อนขึ้นชก แล้วทำให้คุณแม่น้ำตาไหลเราพูดว่าอะไรน้องที่ว่าพ่อแม่ยังไม่สบาย
ก็ ครับก็ก็สู้เพื่อแม่
เราพูดกับแม่ว่าไงเมื่อกี้แม่เล่าให้ฟังบอกน้ำตาจะไหลคุณแม่มานี่หน่อยอ่ะคุณแม่ เมื่อกี้เมื่อกี้ลูกชายพูดว่าไงครับก่อนชก
เขาบอกว่าถ้าพ่อแม่ยังไม่สบาย เขาจะไม่เลิกต่อยมวย
อืมคุณแม่น้ำตาไหลเลย วันนี้เป็นไงบ้างครับลูกชาย
ให้ตังค์
บังว่าดีครับ บังสมมุติว่าถ้าสมมติทำฟอร์มสักสองสามไฟต์คู่นี้ยังเจอกันได้ไหมหรือว่าไม่เจอดีกว่าเพราะใหญ่เหลือเกิน
กับใครครับ
หมายถึงเขี้ยวกับ
คือกับกับกับนาบินใช่ไหมครับมันอยู่ที่ตัวเขาอะมันอยู่ที่นาบินนะครับ
หรือว่าเขาใหญ่ไป เออ แต่ว่าเรายังเจอได้ใช่ไหม
เขาจะกล้าชกหรือเปล่าคือเราเด็กอะมันมันชกอยู่แล้วแหละเขี้ยวพยัคฆ์อะเพราะว่าหาคู่ยาก คือมันอยู่ที่ว่านาบินอ่ะเขาจะชนะมากี่ไฟต์เขาเขาจะชกกับเราอีกหรือเปล่า
ในมุมเราถ้าเขาทำฟอร์มสักสองสามไฟต์อนาคตห้าไฟต์สิบไฟต์เนี่ยเจอเจอกันได้เจอกันได้
มีอาจจะไม่แน่เพราะว่าใช่ใช่ครับผม
ยังเจอกันได้อีก
คือชกมวยมันหนีกันไม่พ้นอยู่แล้ว มันก็ชกกันได้แต่
เพราะว่าเขี้ยวก็หาคู่ยากเหมือนกันใช่ไหม
ครับผมหาคู่ยากครับ แล้วนาบินก็หาคู่ชกยาก
วันนี้ยกหนึ่งยกสองดูว่ายังไม่เร่ง
คือผมก็รู้มาจากบ้านแล้วแหละว่าชกกับมวยสูงมันชกยาก
ชกยากครับครับ
ใช่ใช่ใช่คือคนจะ
อึดอัดแน่
คนที่จะไม่เคยชกมวยจะไม่รู้
อ่า
คือเมื่อเราจะออกอาวุธเนี่ยมันจะติดติดขัดขัด
กับกับ
ว่าเขาจะจะจับทางได้อะก็ปลายยกสามแล้ว
แต่วันนี้ซ้อมมาไม่สะดุดอะไรนะ
ก็ไม่สะดุดครับเพราะผมผมบอกแล้วว่าไม่ต้องรีบจับทางเขาได้ก่อน เพราะว่าต่อยมวยสูงๆอะมือมันเป็นมวยชกยากเพราะเราไม่รู้เขาจะออกอะไรอะ
ยกสามก็มาสู้ด้วยกลยุทธ์
พอเราจับ ใช่ใช่ใช่พอเราจับทางใช่เพราะ
ตีหัวเข้าบ้านนะเตะเตะ
เราต้องชกตรงนั้นอยู่แล้ว เราไปปะทะเขาไม่ได้หรอกครับผมต้องเข้าใจนิดนึง
ตอนเขาออกหมัดตกใจไหม
ใช่ใช่ใช่คือถ้าเราไปปะทะเขาวันนี้เราก็เสร็จเขา
มีเขาออกหมัดมาก็ยาวเหมือนกันเนาะ
ครับใช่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 ครับผม
ได้ครับบังครับผมครับ
ใช่ครับ